บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ แบ่งปันบอนสีฟอร์มกระถาง ห้า นิ้วครึ่ง พร้อมกับลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปันในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แอมขอแจ้งก่อนนะ เราถ่ายทำคลิปไว้ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นั่นคือวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ และการจัดส่งของเราก็แพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สั่งมาหลัง สิบโมงเช้าของวันเสาร์นะคะ แอมขออนุญาตจัดส่งในรอบวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ ทำไมไม่ส่งวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยค่ะ ไปรษณีย์ที่บ้านของแอมหยุดนะคะ ลูกค้านะ ส่วนค่าจัดส่งนะคะ ก็จะเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาหกสิบ บาทนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะ ส่วนช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะ บอนสีค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปนะคะ คิว อาร์ Code พร้อมกับรายละเอียดไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สนใจต้นไหนสำหรับลูกไม้เมล็ดใส่ อ่าต้นที่จุดๆๆมาให้แอมด้วยนะคะ เพราะว่าลูกไม้เมล็ดจะมีมาแบ่งปันอย่างละหนึ่งกระถางเท่านั้นจะไม่มีสำรองเลย หน้าไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกัน เพราะว่าน้องเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แล้วก็คลิปนี้แอมลองนำมาแบ่งปันสัก อ่า สิบสอง กระถางดูก่อนนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่สวนแอมก็เริ่มทำลูกไม้เมล็ดแล้วนะคะ อ่า อย่างเช่นตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ตัวอย่างที่แอมลอง อ่า คัดออกมาแล้วเลี้ยงแดดทั้งวันแดดสม่ำเสมอ สีเริ่มขึ้นมาสวยแล้ว แล้วก็ตัวนี้แอมมีมาแบ่งด้วยนะ น่าจะอยู่ช่วงท้ายๆค่ะนะคะ ตอนแรกเขาเป็นพื้นสีเขียวแบบนี้ลูกค้า พื้นสีเขียวแล้วไม่สีชมพู พอได้แดดสม่ำเสมอเห็นไหม เขาเริ่มกัดสีสวยแล้ว แล้วก็ต้นนี้ลูกค้านะคะ ตอนเล็กๆนะคะ ลูกค้านะ เห็นไหมสีเขาจะหม่นๆเนาะ พอได้แดดดีๆ เห็นไหมคะ กัดชมพูจนใบบางเลย สวยมาก นี่นี่ อันนี้ก็คือแอมก็เอามาแบ่งปันด้วยนะ หน้าไม้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ น่าจะมีเดี๋ยวนะ ก็ประมาณนี้ค่ะลูกค้า ลองดูนะ ตัวนี้เห็นไหม พอได้แดดดี กระดูกมาสวย สีเริ่มมาแล้ว ต้นนี้อีกเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตอนเล็กๆก็จะเป็นสีออกแดงน้ำตาล นี่ เม็ดสีเริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้คือจะเป็นชุดลูกไม้เมล็ดทั้งนั้น นะคะ อันนี้ก็เริ่มเม็ดเริ่มขึ้นมาแล้ว สวยมากลูกค้า อันนี้คือตัวอย่างเนาะนะคะ ถูกใจต้นไหนก็อย่าลืมนะใส่เลขลำดับต้นมาให้แอมด้วยนะคะ เอาละค่ะ แอมชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่ สองร้อย เก้าสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ เริ่มกันที่รายการกระถางที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอมจะเริ่มที่ลูกไม้เมล็ดก่อนนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดที่แอมนำมาแบ่งปัน จะเป็นฟอร์มไซส์กระถาง ห้า นิ้วนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลี้ยงธรรมชาติได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะเขียนรหัสไว้แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะ ได้ต้นจริงตรงตามที่ขึ้นไลท์ค่ะลูกค้า ลูกไม้ค่ะ หนึ่งกระถางได้ไปสามต้นเอาไปทำงานก่อได้เลย ตัวนี้นะคะจะมีความอมชมพูอมม่วงเข้ามาค่ะ ยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยนะคะ ลูกค้าเห็นชัดไหมเอ่ย อ่า ลูกไม้ฟอร์มนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางที่สองนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้กระถางที่สองค่ะ เขียนว่าเอ่อเขียนรหัสไว้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับต้นนี้จะเป็นลักษณะทรงใบไทยค่ะ จะเป็นโทนสีชมพูอมม่วง แล้วก็ได้ใบหอกไปด้วยค่ะ ตัวนี้จะออกแบบว่าน้ำตาลดำนะคะ เป็นใบหอกใบหนาค่ะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ ลูกค้านะลองดูนะคะเผื่อใครชอบไม้ลักษณะนี้นะคะ เป็นไม้เมล็ดที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ลูกไม้เมล็ดกระถางที่สองขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้า โทนสีสวยนะดูกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> ต้นนี้ก็น่าเก็บค่ะ กระถางที่สามนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดอีกเช่นกัน ตัวนี้คือจะมีความด่างเข้ามาลูกค้า จะเป็นหน้าโทนสีเข้มๆนะคะ พื้นสีเขาจะออกเขียว แล้วก็มีความเปรอะสีบานเย็นเข้ามานะคะ มีความด่างขาวเข้ามาด้วยลูกค้าหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นค่ะ ตัวนี้สวยนะ ต้นจริงสวยกว่าในจอค่ะลูกค้านะคะ ฟอร์มนี้ก็ให้ที่หนึ่งร้อยบาทมีสองต้นนะคะ ลูกไม้เมล็ดกระถางที่สามจ้า มาต่อกันที่กระถางที่สี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะลูกค้า ปักรหัสไว้เรียบร้อยนะ ส่วนมากไม้เมล็ดอะแอมจะลงปลูกกระถางสามนิ้ว แล้วก็ใส่ลงไปสักสองต้นหรือสามต้น นะคะ โทนสีสวยนะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะ อ่าลูกไม้เมล็ดค่ะ กระถางนี้ลูกค้าจะได้ไปสองถึงสามต้น จะได้กาบโทนสีแดงไปด้วยนะคะ ลูกไม้กระถางที่สี่งานกอค่ะ ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ได้ทั้งใบกาบ ได้ทั้งใบไทย ใบยาไปด้วยนะคะ ต้นนี้ก็สวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะ มาต่อกันที่กระถางที่ห้านะคะสำหรับกระถางที่ห้าจะเป็นลักษณะใบไทยนะคะ โทนสีเขาจะมีแบบว่าความเปรอะแล้วก็จะมีหน้าด่างมาด้วย ตัวนี้คือจะเป็นอ่าหน่อของเขานะ ได้ไปสองต้นนะลูกค้า ตัวนี้หน่อมาสวยมาก นะคะ ลูกค้าเออด่างสวย ตัวนี้ก็ด่างแบบฮับๆเลย ดูสินะอ่ากระถางนี้ลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดสามต้นค่ะ จะหน่อเอ่อสองต้น แล้วก็ต้นแม่อีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ กระถางที่ห้านะคะ เป็นลายเปรอะลายศิลปะค่ะ กระถางนี้ก็ให้ที่หนึ่งร้อยบาทจ้า มาต่อกันที่รายการกระถางที่หกนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้เมล็ดต้นนี้นะคะ จะมีหน่อเล็กๆแทงขึ้นมาแล้วลูกค้า มาดูโทนสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าสามวังค่ะนะคะ ลักษณะทรงใบยังเหมือนแม่อยู่ แต่ว่าการกัดสีจะมีลักษณะคือความเข้มของโทนสีเขียวเข้ามานะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวย จะกัดแดง น่ายิ่งโตยิ่งกัดแดงลูกค้าเห็นต้นสีไหมอ่านะคะ เป็นไม้ทรงคอมแพคค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ทรงคอมแพคทรงพุ่มไม่สูงไม่โยกนะคะ ลูกไม้เมล็ดค่ะ ต้นที่หกค่ะ ฟอร์มนี้ก็ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สนใจต้นไหนก็ใส่รหัสนำเบอร์ต้นมานะคะ เพราะว่าลูกไม้เมล็ดจะมีมาให้อย่างละกระถางจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะ ลูกไม้เมล็ดค่ะ มาต่อกันที่รายการกระถางที่เจ็ดนะคะ ก็เป็นลูกไม้เมล็ดอีกเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานกอ ส่วนมากแอมจะเลือกแบบงานกอมาแบ่งปันนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าเป็นนักสะสมแล้วก็ชอบนะคะ เลือกซื้อบอนสีไปจัดสวนไปตกแต่งสวนเลี้ยงไว้ชมเล่น แอมแนะนำลูกไม้เมล็ดนะคะ จะเพิ่มความแปลกตาให้กับลูกค้าด้วยนะคะอ่ะลูกไม้เมล็ดกระถางที่เจ็ดนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้จะเป็นไม้ทรงคอมแพคทรงพุ่มค่ะ เป็นลูกของเจ้าสามวังอีกเช่นกัน นะคะ กระถางนี้แอมก็แบ่งที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางที่เจ็ดจ้า มาต่อกันที่รายการกระถางที่แปดนะคะ กระถางที่แปดลูกไม้เมล็ดค่ะ กระถางนี้ก็มีสองต้นอีกเช่นกัน นำไปจัดฟอร์มกอได้เลยนะ ตัวนี้จะออกโทนสีชมพูหวานๆใบบางค่ะ ลักษณะลักษณะทรงใบแบบนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ลูกค้าไร้กังวลได้นะคะ แข็งแรงแล้วต้นสูงแล้วฟอร์มห้านิ้วครึ่งค่ะ ลูกไม้เมล็ดกระถางที่แปด หนึ่งร้อยบาทจ้า ลูกไม้เมล็ดกระถางที่เก้านะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้จะเป็นใบไทยค่ะ จะมีเม็ดสีชมพูขึ้นมานะนะคะ เริ่มแรกอะค่ะเป็นไม้แบบนี้ลูกค้าพื้นเม็ดของเขาจะขึ้นเม็ดขาวก่อนใช่ไหม step ที่สองนะคะ เม็ดเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู จากเม็ดสีชมพูเขาจะแตกเต็มใบ จะแน่นเลยลูกค้า สีชมพูหวานๆแน่นเต็มใบเลยนะคะ กระดูกเขาจะมีความแดงสด นะคะ ตัวนี้นะลูกไม้เมล็ดต้นที่เก้านะคะ ฟอร์มนี้กระถางห้านิ้วครึ่งอีกเหมือนเดิม ฟอร์มสวยค่ะลูกค้านะคะ แอมแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่ลูกไม้เมล็ดกระถางที่สิบค่ะ ส่วนมากแอมจะเน้นเป็นงานกอให้นะคะ ลูกค้าจะได้เอาไปตกแต่งบ้านสวยๆ ไปเลี้ยงทำงานกอได้เลยค่ะนะคะ กระถางที่สิบไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ลูกไม้เมล็ดต้นที่กระถางที่สิบก็จะเป็นลักษณะโทนสี เขาจะออกขาวเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูขึ้นมากอนี้สวยนะ เขาจะเด่นเรื่องเม็ดค่ะ ลูกไม้เมล็ดกระถางที่สิบค่ะ ขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้า มาต่อกันที่ลูกไม้ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบไทยจะเป็นออกชมพูอมม่วง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจะกัดอ่าใบบางนะคะ สวยนะนะคะ ถ้ากัดดีๆนะคะ ใบเขาจะม้วนกอดกันเลยตัวเนี้ย เพราะว่าเอ็มเห็นรุ่นพี่เข้ามาแล้ว สวยมากลูกค้า ลูกไม้นะคะ เมล็ดกระถางที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้ไปสองกระถางอีกเหมือนเดิมค่ะ ฟอร์มนี้เอ็มขอที่หนึ่งร้อยบาทมาต่อกันที่รายการกระถางที่สิบสองค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกของอ่าเจ้าเพชรสามพรานนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะทรงใบไทย โทนสีเขาจะมีความอมชมพูนะคะ พื้นสีเขียว แล้วก็จะมีความอมชมพูเข้ามาด้วย เม็ดแดงสวยๆค่ะ เป็นไม้ใบหนาค่ะ ลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ แล้วก็มีหน่อเล็กๆแทงขึ้นมาแล้วค่ะ ลูกค้าเอาไปทำงานกอรอได้เลย ใครรับไปแล้วอยากจะอัพขึ้นกระถางสิบนิ้วก็ได้นะคะ ลูกไม้เมล็ดกระถางที่สิบสองค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของเพชรสามพาดนะคะ แอมขอในราคาที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาต่อกันที่บอนกาบบอนแข้งต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพญาธรค่ะ เป็นบอนสีชมพูนะคะ แล้วก็มีความเปลือกน้ำตาลเข้ามาด้วย น้องเป็นบอนแข้งค่ะ ทรงคอมแพคนะคะสำหรับเพชรพญาธรค่ะ ต้นนี้นะแอมขอในราคาที่แปดสิบบาท นะคะ โทนสีสวยลูกค้าหน้าตาเขาจะคล้ายๆพวกธาตุบางแก้ว โทนสีลักษณะแบบนั้น แต่ตัวนี้คือหน้าเข้มกว่านะคะอ่ะเพชรพญาธรค่ะ มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะจ๊ะ ขอที่แปดสิบบาท สำหรับรายการนี้นะคะ จะเป็นเท้ารำไพอยู่ในไซส์ฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะสำหรับเท้ารำไพคลิปนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะคะ ให้ในราคาที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้คือป้ายแดงสวยมากและสดมากลูกค้าต้นสูงแล้วนะคะ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ เท้ารำไพขอที่หนึ่งร้อยบาทมาต่อกันที่รายการนี้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าอับสรสวรรค์อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ป้ายแดงสวยมากลูกค้าอับสรสวรรค์ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ แบ่งปันที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้แอมมีเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ ลูกค้านะ ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ใครอยากดูต้นที่แอมส่งให้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วย คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรก็ได้นะคะมาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะสูงมากลูกค้ากัดสีสวยด้วย ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าซากุระค่ะ จะกัดชมพูจนใบบางเลยนะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันหนึ่งต้นนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ ซากุระฟอร์มนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ น้องเป็นไม้กัดสีที่สวย น่าสะสมอีกหนึ่งต้นค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ จะเป็นศิลานักปราชญ์ด่างชมพูค่ะ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ให้ดูนะใบเบี้ยเขาก็ด่างนะคะ ตัวนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยแตกกอเก่งด้วยนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์ค่ะฟอร์มนี้นะคะแอมขอในราคาที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นไม้ใบหนานะคะ ด่างขาวด่างชมพูค่ะ วันนี้นะคะแอมมีเหลืออยู่สองกระถางลูกค้านะคะแอมเหลืออยู่สองกระถางนะศิลานักปราชญ์ค่ะ ขอที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะรักเอ้ยนะคะกระไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งแอมยังมีแบ่งอยู่นะ เดี๋ยวแอมให้ดูนะคะสำหรับรักเอ้ยค่ะ ต้นสูงมาก อันนี้สูงที่สุดในรุ่นนะคะ ตัวนี้รักเอ้ยฟอร์มนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็ด่างเหลืองเข้ามาละ ต้นสูงมากลูกค้าฟอร์มนี้นะคะ ต้นสูงสูงเป็นฟุตค่ะ ส่งลำบากอยู่เหมือนกันลูกค้ารักเอ้ยกระถางนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นใบหอกค่ะ ป้ายขาว ป้ายเหลืองค่ะ ลายใบใหม่สวยมากขึ้นเหลืองแล้วค่ะลูกค้ากระบี่นายร้อยค่ะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งมาดูฟอร์มนะ ฟอร์มใหญ่แล้วลูกค้ามีหัวแล้วนะคะ ต้นนี้นะเดี๋ยวแอมยืนก่อนนะคะสำหรับกระบี่นายร้อยค่ะ ฟอร์มนี้นะคะแอมขอที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลายใบดีมากลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเลี้ยงแตกกอคือสุดยอด สวยมากค่ะ เป็นใบหอกที่แข็งแรงนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยบาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อพูนค่ะ หลวงพ่อพูนไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ กัดสีดีแล้ว อันนี้แอมยืดแบบว่าสุดแขนแอมเลยนะนะคะ เริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะสำหรับ หลวงพ่อพูนค่ะ กระถางนี้ฟอร์มนี้นะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หลวงพ่อพูน คลิปนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางค่ะ ฟอร์มสวยๆใบดกๆ ขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นม้าแก้วต้นที่สองค่ะ เป็นไม้ลักษณะทรงพุ่มเตี้ย เป็นใบยาวปลายใบแหลมค่ะ ตัวนี้นะ พื้นสีเขาจะมีความแดงออกม่วงๆ ลูกค้าสวยนะ ตัวนี้นะคะ สีสันแบบนี้แอมมีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะคะ ม้าแก้วค่ะ ตัวนี้เอาไปในราคาที่ เก้าสิบบาท แอมขอแค่เก้าสิบบาทพอค่ะ มีมาต้นเดียวนะ ม้าแก้วค่ะ เป็นม้าแก้วลักษณะต้นที่สองนะคะ แบ่งปันหนึ่งกระถางในราคาที่เก้าสิบบาท มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะ เป็นไม้ใบยาวพื้นสีเขียวป้ายแดงสดค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เทเวศนฤมิตไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ฟอร์มนี้นะ แบ่งปันที่หนึ่งร้อยบาท ต้นสูงแล้วนะคะ ลูกค้านะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ พันดาวไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ตัวนี้คือเม็ดสีเริ่มกัดมาดีแล้วนะคะอ่ะพันดาวในคลิปนี้นะคะ แอมแบ่งปันให้ในราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ พันดาวไซส์กระถางห้านิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะคัดหน้านะคะ ที่ขึ้นเม็ดแดงสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ พันดาวแอมมีจำนวนอยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าที่กัดแดงแบบนี้แอมมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นางรักสดเทวีตับนางสงกรานต์ค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ต้นสูงเป็นฟุตนะคะ นางรักสดเทวีแบ่งปันที่หนึ่งร้อยบาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะสำหรับต้นนี้มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันค่ะ สูงอ่าประมาณสามสิบเซนค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นนี้นะองค์หญิงทอฝันชุดนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสำหรับชุดนี้แอมมีมาแบ่งสามกระถางนะคะ องค์หญิงทอฝันคลิปนี้ให้ในราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยค่ะ มีสามกระถางเท่านั้นนะ กัดสีมาสวยแล้วค่ะลูกค้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เจ้าปอแก้วไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ น้องเป็นไม้นะคะ ลักษณะสีของเขาจะเป็นไม้ด่างลายปลาคาร์ฟค่ะ เจ้าปอแก้วไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะนะคะ ฟอร์มนี้นะคะ แบ่งปันที่หนึ่งร้ ยี่สิบ บาทสำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ใบกลมจะกัดแดงเข้มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนำโชคค่ะความสูงอยู่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะชุดนี้ไซส์นี้เอาไปในราคาที่เก้าสิบบาทนะคะนำโชคฟอร์มห้านิ้วครึ่งค่ะลูกค้าให้ที่เก้าสิบบาทนะความสูงนะที่แอมคัดให้ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะฟอร์มสวยมากไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งลูกค้าสำหรับเศรษฐีสุพรรณฟอร์มสวยๆฟอร์มใหญ่ๆล้นกระถางแบบนี้ลูกค้าไป up ขึ้นสิบนิ้วสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้ทรง compact ไม่สูงไม่โยงกับสีชมพูสวยค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะฟอร์มนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ใบไผ่ค่ะตัวนี้คือผ่ามาแล้วไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดนะคะสำหรับต้นนี้เป็นงานก่อลูกค้าตัวนี้ฟอร์มใบดกมากมีแค่สองต้นเองแต่คือใบดกมากนะคะเอาไปทำงานก่อได้นะเป็นใบไผ่นะคะโทนสีอ่อนๆจะมีขึ้นขึ้นด่างด้วยนะคะตัวนี้นะต้องเลี้ยงแดดให้ดีๆนะคะสำหรับลูกไม้ใบหอกงานกอไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะฟอร์มนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้หนึ่งกระถางนะคะลูกค้านะขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบหนามากลูกค้าแล้วใบดกอ่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะมีมาให้หนึ่งกระถางค่ะลูกไม้ใบไผ่นะจ๊ะขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นงานกอลูกค้าซุดไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็แตกกอขึ้นมาพรึบเลยนะต้นนี้นะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวโตขึ้นไปนะจะกัดแดงทั้งใบแล้วก็เส้นกระดูกเขาจะขึ้นเขียวนะคะขอบใบเขาจะอยากพริ้วลูกค้ามาดูกอนะกอนี้ลูกค้าไปอัพขึ้นสิบห้านิ้วได้แล้วนะคะได้ไปกี่ต้นลูกค้ารับไปพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นค่ะนะคะไซส์กระถางห้านิ้วครึ่ง นายมั่นปืนยาวค่ะตัวนี้เป็นไม้เก่าใครชอบเก็บได้เลยต้นสูงมากฟอร์มนี้นะคะแอมขอที่สองร้อยบาทค่ะนายมั่นปืนยาวแนะนำค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วแตกกอมาพึบเลย <laughs> มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะแอมขอที่สองร้อยบาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนมกราคมค่ะสำหรับเดือนมกราคมตอนแรกแอมเริ่มปลูกกระถางห้านิ้วครึ่งแล้วใส่ลงไปสองต้นอันนี้แนะนำก่อนเลยแอมมาแบ่งแค่กระถางเดียวนะอันนี้เป็นงานกอสวยละลูกค้าเดือนมกราคมค่ะไปอัพขึ้นสิบห้านิ้วได้เลยนะกระถางนี้ลูกค้าหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกค้าได้ไปประมาณห้าต้น ดูก่อนนะฟอร์มห้านิ้วครึ่งนะคะเดือนมกราคมค่ะฟอร์มนี้มีห้าต้นเป็นงานกอที่ใหญ่มาก นะคะแอมขอในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเดือนมกราคมนะคะงานกอไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะฟอร์มนี้ขอที่สองร้อย ห้าสิบ บาท ให้แค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานประสานกายลูกค้าฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ตัวนี้ลูกค้าบอกได้เลยนะว่าหนุมานประสานกายเป็นงานกอค่ะหนึ่งกระถางเดี๋ยวแอมซูมให้ดูลูกค้ามีสองต้นนะนะคะ ในกระถางนี้นะคะหนุมานประสานกายไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งงานกอค่ะ มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะ ตัวนี้เอ็มขอที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแล้วกันค่ะลูกค้าหนุมานประสานกายพื้นชมพูป้ายเขียวแล้วตัวนี้ป้ายเขียวจัดมาก อ่าได้แบบงานกอด้วยขอที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นลูกค้าตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วได้งานกอด้วย ขึ้นฟอร์มกระถางหกนิ้วไว้ลูกค้า หรือลูกค้าต้องการไปเปลี่ยนขึ้นกระถางสิบนิ้วก็ได้นะ ตัวนี้คือพื้นสีจะแดงสดแล้วก็ป้ายชมพูค่ะ ป้ายสวยแล้วได้งานกอด้วยนะคะ เศรษฐีเงินล้านฟอร์มนี้เอ็มขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ ตัวนี้ด่างสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็สร้างหัวแล้ว เป็นงานกอค่ะหนึ่งกระถางลูกค้าได้ไปสามต้นนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยใครที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ เป็นไม้ใบยาวค่ะ และแอมชอบตรงที่ว่าลักษณะใบเขาจะโค้งงอนนะคะ ตัวนี้สวย นะคะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ ตัวนี้นะมีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางเอาไปในราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต้นนี้สวยจริงๆค่ะลูกค้า ไปเปลี่ยนดินนะ โทนสีเขาจะได้เข้มแล้วก็สวยเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าเปลี่ยนดินธาตุอาหารเพียงพอนะคะ การกัดสีเขาก็จะสวยมากกว่านี้นะคะ แนะนำนะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ มีมาแค่กระถางเดียวงานกอด้วย ขอที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ให้ดูนะ คือใบใหม่ล่าสุดขึ้นด่างเหลืองมาแล้ว เม็ดแดงเด่นๆเลย ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสุดรัก ซึ่งกระถางนี้แอมมีมาแค่กระถางเดียวลูกค้า ฟอร์มสวยมาก สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เป็นไม้พื้นสีเขียวด่างขาวด่างเหลืองค่ะ เม็ดแดงเด่นๆเลย สุดรักกระถางนี้จะบอกว่า มีหน่อเล็กๆมาด้วยลูกค้า เอาไปทำงานกอได้แล้วอ่ะ ไปเปลี่ยนกระถางขึ้นสิบสองนิ้วได้เลยนะ ตัวนี้ด่างสวยเลี้ยงนอกตู้คือดีมาก เป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะ เป็นไม้ด่างสวยอ่ะเข้าราคากันเลยนะ สำหรับสุดรักนะคะ ต้นนี้นะคะ ฟอร์มสวยมาก แอมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่ง รากเดินดี มีหน่อไปพร้อม <laughs> มีแค่กระถางเดียวนะจ๊ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ด่างดีด่างสดค่ะ ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ สำหรับเศรษฐีพันล้านหน้าแดงไซส์ใหญ่มาก ลูกค้าต้นสูงนี้ให้ดูนะสุดแขนแอมละนะคะ สูงเป็นฟุตค่ะ ชุดนี้นะคะ สำหรับเศรษฐีพันล้านหน้าแดงค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ด่างสวยมาก สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ แล้วก็ตัวนี้แตกกอเก่งค่ะนะคะ ใครชอบก็โทรติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้นะ ด่างสวยมาก เพราะว่าเขาจะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงจ้า ต่อกันที่รายการไม้โชว์กระดูกกันบ้างค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าดอนเจดีไซส์กระถางหกนิ้วฟอร์มใหญ่มากลูกค้าตัวนี้เป็นไม้โชว์กระดูกนะคะกระดูกเด่นๆเลยไม้สายประกวดด้วยลูกค้าชั้นใบดีทรง compact ค่ะฟอร์มใบดกอ่ะเข้าราคากันเลยนะสำหรับดอนเจดีแอมมีแค่กระถางเดียวฟอร์มใหญ่บิ๊กบึ้มสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ ขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะนะคะฟอร์มใหญ่แล้วเริ่มมีหัวแล้วนะคะไม่มีสำรองนะสำหรับดอนเจดีขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าพรเจ้าสัวค่ะจะเป็นไม้พื้นสีเขียวด่างขาวด่างเหลืองด่างส้มนะคะพรเจ้าสัวค่ะต้นสูงสูงเป็นฟุตลูกค้าสำหรับพรเจ้าสัวค่ะฟอร์มนี้นะแอมแบ่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะขอที่หนึ่งสองศูนย์นะคะเป็นไม้ใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้อ่าด่างที่แตกกอเร็วนะคะลูกค้านะอันนี้ฟอร์มห้านิ้วครึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แทงหน่อมาแล้วลูกค้าพรเจ้าสัวค่ะย้ำอีกรอบขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นศิลาหุ้มทองแผลงค่ะจะเป็นแผลงด่างโทนสีพาสเทลจะมีความด่างชมพูด่างเหลืองด่างส้มลูกค้าแล้วต้นสูงมากอันนี้ยื้อให้ดูไกลๆเลยนะนะคะศิลาหุ้มทองหน้าแผลงลูกค้าเห็นฟอร์มชัดเจนเนาะฟอร์มนี้แอมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะมีมาให้แค่กระถางเดียวตัวนี้เป็นหน้าแผลงด่างพาสเทลชมพูเหลืองส้มนะคะสวยมากเพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเขาเป็นไม้แผลงพื้นสีเขียวตัวนี้น่าสวยลูกค้ายิ่งโตยิ่งสวยนะคะมีแค่กระถางเดียวนะย้ำอีกรอบขอที่สองร้อยห้าสิบบาทศิลาหุ้มทองแผลงไม่มีสำรองค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ เป็นลูกไม้จากทางสวนนะคะที่เรานำไปจดชื่อนะคะน้องมีชื่อว่าแตงไทยค่ะตรงก้านเขาจะมีลักษณะเหมือนบอนกาบนะคะก็สวยมากนะคะช่วงนะคะสะโพกเขาจะเป็นลักษณะทรงใบไทยหูตันค่ะตัวนี้นะคะอ่าสวยนะลูกค้าแตงไทยนะคะฟอร์มนี้แอมแบ่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทใครชอบโทนสีชมพูเก็บได้เลยนะสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะสีเข้มมากเป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะนะคะมือใหม่ก็เลี้ยงได้นะคะสวยแข็งแรงจริงๆค่ะต้นนี้แอมเลี้ยงมาแล้วนะคะแตงไทยย้ำอีกรอบเป็นไม้ของที่สวนนะคะเดี๋ยวแอมจะนำใบเซอร์ให้ชมนะคะแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าชายชนค่ะป้ายแดงแบบสดมากลูกค้าไซส์ฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะสำหรับชายชนนะคะแอมแบ่งในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแอมมีจำนวนสำรองนะคะสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะชายชนฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะฟอร์มนี้นะคะแอมแบ่งปันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการสุดท้ายค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นฟอร์มกระถางแปดนิ้วนะคะน้องมีชื่อว่าหญิงมนค่ะซึ่งต้นนี้นะคะจะแผลงมาจากชายชนลูกค้าความพิเศษของเขานะคะจะเป็นลักษณะคือเขาจะเป็นพื้นสีแดงและป้ายเขียวแล้วก้านนะแดงสดมากลูกค้าใครยังไม่มีใครชอบเก็บไม้ใหม่ๆเก็บได้นะตัวนี้แผลงมานิ่งแล้วลูกค้ายื่นจดทะเบียนถูกต้องแล้วนะคะอ่ะแอมแบ่งแอมแบ่งปันสองต้นเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะหญิงมนค่ะอันนี้จะเป็นฟอร์มต้นที่หนึ่งทรงเขาจะเล็กนิดนึงนะลูกค้าลองดูนะคะอ่ากระถางนี้แอมแบ่งปันที่แปดร้อยนะคะดูลายใบนะชอบนะคะต้นไหนก็แจ้งแอมมาได้เลยนะหญิงมนกระถางที่หนึ่งฟอร์มแปดนิ้วนะคะต้นนี้ขอที่แปดร้อยบาทค่ะส่วนต้นนี้ลูกค้าดูลายใบแต่ละใบค่ะหญิงมนกระถางที่สองค่ะต้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะกระถางแปดนิ้วแอมจะส่งให้ทางกระถางนะคะหญิงมนฟอร์มที่สองแอมขอที่ หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าตัวนี้มีน้อยในท้องตลาดนะคะมีไม่กี่ส่วนลูกค้า นะคะหญิงมนโอ้ยดูก้านแดงสวยมากลูกค้า น่าเก็บค่ะตัวนี้แอมแนะนำนะคะไม้คือแบบตัวนี้ทำตลาดได้ดีเลยถ้าใครเก็บไม้ใหม่ๆนะคะแนะนำค่ะย้ำกันอีกรอบนะคะหญิงมนกระถางที่หนึ่ง แปดร้อยบาทหญิงมนกระถางที่สอง หนึ่งพัน บาทค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะก็จะมีลูกไม้เมล็ดนะคะของแอมมาแบ่งปันด้วยนะคะเป็นงานก้อนะคะสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะถูกใจกระถางไหนก็แจ้งหมายเลขแต่ละกระถางแอมมานะคะแล้วก็จะมีไม้มีชื่อไม้ฟอร์มกอมาแบ่งปันด้วยนะคะรอบการจัดส่งของคลิปนี้นะคะจะเป็นรอบวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะขนส่งทางไปรษณีย์ไทยใครที่สั่งมาหลัง สิบโมงเช้าก็จะจัดส่งเป็นรอบวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะค่าจัดส่งก็จะเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาเหมา หกสิบ บาทได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ โอนได้รบกวนขอความร่วมมือเป็นการโอนนะคะแต่ถ้าใครโอนไม่ได้จริงๆโอนไม่เป็นต้องเดินทางไปไกลแอนก็ยินดีนะคะเปิดบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าแอมขอความร่วมมือเท่านั้นนะคะถ้าเก็บเงินปลายทางแอมต้องรอเงินอยู่ในระบบไปรษณีย์ถึงห้าวันกว่าจะเบิกเงินตัวนั้นออกมาใช้จ่ายหรือมาหมุนเวียนภายในครอบครัวได้นะคะนี่คือเหตุผลของแอมนะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเพิ่งเคยเอฟกันเป็นครั้งแรกขอเก็บเงินปลายทางขอดูลักษณะการจัดส่งก่อนได้ค่ะแอมยินดีค่ะนะคะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปดเจ็ดห้า ค่ะ ขึ้นนะคะ คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมือค่ะ จะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรหรือจะใช้นะคะวิธีการแคปรูป คิว อาร์ Code แล้วก็ไปสแกนเพิ่มเพื่อนทางแอดไลน์ก็ได้ค่ะนะคะ สะดวกแบบไหนนะคะก็ทำได้เลยนะคะ ใครแอดไลน์ไม่เป็นจริงๆก็โทรมาสั่งซื้อได้ค่ะ จดนะคะชื่อบอนสีรายละเอียดชี้แจงกับแอมให้เรียบร้อยนะคะ ไม้เมล็ดนะคะแอมมีมาให้อย่างละกระถางจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอมต้องขอลาไปกับต้นนี้เลยลูกค้าไม้ใหม่ที่น่าเก็บนะคะสวยจริงอันนี้ก็จะเป็นชุดแม่พันธุ์นะคะ ที่แอมแบ่งไว้นะคะ หญิงมนค่ะ เป็นไม้ผ่าแผงมาจากชายชนอีกทีหนึ่งตัวนี้คือจะเป็นพื้นแดงและป้ายเขียว ชายชนเขาจะเป็นพื้นเขียวป้ายแดงใช่ไหมความพิเศษของตัวนี้ก็คือว่าดูก้านเขานะจะเป็นก้านที่แดงสดและสวยมาก แนะนำค่ะนะคะ ใครที่มองหาไม้ใหม่ๆเก็บเข้าสวนนะคะ น่าเล่นอีกหนึ่งต้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากคลิปดีๆลูกไม้เมล็ดจากฝีมือการผสมของแอมไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาจริงๆแล้วค่ะสวัสดีจ้า